titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบัน ได้ส่งผลกระทบในการใช้ชีวิตอย่างมากต่อทุกคน ในขณะเดียวกันการแพร่ระบาดในเซี่ยงไฮ้ก็ได้ส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วประเทศของจีนเช่นเดียวกัน เนื่องจากเซี่ยงไฮ้เป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินของโลก และเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่พัฒนาแล้วมากที่สุดในประเทศจีน ซึ่งมีคนเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมาก และเป็นเรื่องยากมากต่อการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้ คนดังจำนวนมากได้ซื้อบ้านในเซี่ยงไฮ้ ในฐานะเป็นมหานครเซี่ยงไฮ้ ทำให้คนดังจำนวนมากได้เข้ามาตั้งรกรากในเซี่ยงไฮ้ หลังจากการระบาดของโรคระบาดในเซี่ยงไฮ้ เมื่อพวกเขาเดินทางมาเซี่ยงไฮ้เป็นการยากมากที่พวกเขาจะเดินทางไปทำงานที่อื่นได้อีก หรืออาจจะต้องมีการกักตัว และพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านปลูกต้นไม้ หรือทำกิจกรรมต่างๆในบ้าน มีดาราบางคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในเซี่ยงไฮ้ แต่เดินทางมาทำงานหรือทำธุรกิจอื่นที่เซี่ยงไฮ้ การแพร่ระบาดในเซี่ยงไฮ้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย และมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อย่างมหาศาล มากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานที่กำลังถ่ายทำบางส่วน ต้องหยุดงานเนื่องจากความจำเป็นในการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาด นักแสดงบางคนที่ถ่ายทำในเซี่ยงไฮ้ถูกกักตัวให้อยู่ในโรงแรมเท่านั้น ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปีนี้ทั้งปี เซียวจ้านจะยุ่งอยู่กับการถ่ายทำตลอดทั้งปี ซึ่งอาจจะมีมากถึงสามเรื่องในหนึ่งปี พูดง่ายๆก็คือจะมีการถ่ายทำหนึ่งเรื่องต่อสี่เดือน และการถ่ายทำเรื่องแรกของเขาทะเลในฝันร่วมกับหลี่ซิน ที่เปิดตัวเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ตามโปรแกรมเดิมคาดว่าจะถ่ายทำเสร็จในเดือนเมษายน แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดในไหหนาน ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายในการถ่ายทำ และมีข่าวว่าช่างภาพติดโควิด ทำให้เซียวจ้านและนักแสดงหลายคนถูกกักตัวในโรงแรมเป็นเวลา เจ็ด วัน ต่อมามีข่าวว่าเริ่มการถ่ายทำต่อแล้ว และคาดว่าจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำในเดือนพฤษภาคม ซึ่งทำให้เวลาในการถ่ายทำละครเรื่องอื่นๆ ได้เกิดความล่าช้าตามไปด้วย ในขณะเดียวกันมีข่าวว่าหลี่ซินได้เริ่มมีการถ่ายทำละครเรื่องใหม่ Life Journey ร่วมกับเฉินเสี่ยวในวันที่ ห้า มีนาคม วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ทะเลในฝันของฉันได้ย้ายไปถ่ายทำที่ไหหนาน เซียวจ้านได้ออกเดินทางไปก่อนล่วงหน้าสองวัน เนื่องจากมีข่าวลือว่าเขามีถ่ายโฆษณาด้วย หลี่ซินได้เตรียมออกเดินทางร่วมกับทีมงานตามปกติ แต่เนื่องจากมีการแพร่ระบาดในไหหนาน ทำให้ทีมงานไม่สามารถถ่ายทำได้ตามปกติ ต่อมามีข่าวว่าทีมงานเกือบครึ่งหนึ่งในการถ่ายทำที่ไหหนาน เรื่องทะเลในฝันถูกกักตัว เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดที่รุนแรงในไหหนาน พวกเขาจึงต้องหยุดงานเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ต่อมามีรายงานว่าหลี่ซินได้เดินทางไปถ่ายทำที่เซี่ยงไฮ้ กองถ่ายและทีมงานที่หลี่ซินถ่ายทำในไหหนาน ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม และเข้าร่วมกองถ่ายในเซี่ยงไฮ้ในวันที่ ห้า มีนาคม ไม่ใช่ทีมเดียวกัน แต่เป็นการถ่ายทำละครสองเรื่องพร้อมๆกัน การถ่ายทำของหลี่ซินในไหหนานคือทะเลในฝันร่วมกับเซียวจ้าน และการถ่ายทำในเซี่ยงไฮ้คือ Life Journey ร่วมกับเฉินเสี่ยว แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคระบาดในเซี่ยงไฮ้มีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้หลี่ซินติดอยู่ในเซี่ยงไฮ้และทีมงานการถ่ายทำในเซี่ยงไฮ้ก็หยุดทำงานเช่นเดียวกัน ต่อมาสถานการณ์แพร่ระบาดในไหหนานได้ผ่านพ้นไป และการถ่ายทำเรื่องทะเลในฝันของฉันก็กลับมาถ่ายทำได้ตามปกติ นักแสดงทุกคนเข้าร่วมกันถ่ายทำตามกำหนดเวลา และถ่ายทำทั้งวันทั้งคืน บางครั้งเซียวจ้านก็มีฉากการถ่ายทำมากกว่า ยี่สิบ ฉากต่อวัน มีการถ่ายฉากกลางคืนและกลับถึงโรงแรม เพื่อพักผ่อนเกือบถึงตอนเช้าในเกือบทุกวัน เขามีเวลาพักผ่อนเพียงวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ในขณะที่หลี่ซินซึ่งควรจะเข้าร่วมกันถ่ายทำกับเซียวจ้าน เธอกลับไม่สามารถเดินทางมาได้เพราะถูกกักตัวอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ และไม่สามารถถ่ายทำละครเรื่องใหม่ร่วมกับเฉินเสี่ยว ในเซี่ยงไฮ้ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นหลี่ซินจึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า เธอถ่ายทำสองงานพร้อมๆกัน หากเป็นนักแสดงหนุ่มทั่วๆไป หรือเป็นเซียวจ้านอาจมีโอกาสสูงมากที่จะถูกตราหน้าว่า ไม่มีความรับผิดชอบและไม่เป็นมืออาชีพ และสำหรับพฤติกรรมของหลี่ซินในครั้งนี้นั้น ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้ชาวเน็ตจำนวนมาก บ่นว่าเธอทำให้การถ่ายทำเกิดความล่าช้า เหตุผลก็คือสถานการณ์แพร่ระบาดในไห่หนาน ได้คลี่คลายขึ้นแล้ว และเริ่มถ่ายทำอีกครั้ง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือหลี่ซินยังคงติดอยู่ในเซี่ยงไฮ้ เนื่องจากทั้งสองที่มีการแพร่ระบาด แน่นอนว่าเมื่อมีการเดินทางไปอีกที่หนึ่ง เธอจึงจำเป็นที่จะต้องมีการกักตัว สำหรับนักแสดงแล้วการถ่ายทำทีละเรื่องก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ซึ่งเป็นการทุ่มเทให้กับงานไม่ทำให้การถ่ายทำเกิดความล่าช้า แต่ก็มีบ่อยครั้งที่นักแสดงอาจมีงานถ่ายทำสองงานพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกัน ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความยากลำบากให้กับนักแสดง และเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย จากเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเน็ตบางคนถึงกับดุหลี่ซินว่า การเป็นนางเอกของละครสองเรื่องในเวลาเดียวกัน ทำให้ตอนนี้ละครไม่สามารถถ่ายทำได้ เรื่องนี้จะไม่ล่าช้าใช่ไหม แฟนๆกล่าวว่าเรื่องทะเลในฝันได้มีการประกาศรายชื่อนักแสดงมาแล้วหลายคน และเธอได้รับความไว้วางใจจากทีมงาน เพื่อกอบกู้สถานการณ์ในครั้งนี้ ก่อนประกาศอย่างเป็นทางการมีกระแสมากมายเกี่ยวกับนักแสดงนำหญิงตัวจริงว่าเป็นเหมียวเหมียว แต่เธอก็ตั้งท้องเลยไม่สามารถถ่ายทำได้ เพราะมีนางเอกมากเกินไปในละครเรื่องนี้ ทุกคนไม่ต้องการที่จะเห็นผลลัพธ์ดังกล่าวนี้ มีแฟนๆจำนวนมากทะเลาะกัน บางคนใช้จังหวะนี้และขอให้ผู้เขียนบท เขียนให้นางเอกเสียชีวิต หรือเปลี่ยนนางเอกใหม่ และบางคนก็บอกว่าพระเอกใช้การถ่ายทำร่วมกับสแตนด์อินในการถ่ายทำไปเลยเป็นต้น จากเหตุการณ์นี้มีคนหลายคนบอกว่า พวกเขาไม่ใช่แฟนๆของเซียวจ้านอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามกุ้งได้ผ่านการต่อสู้มาแล้วหลายร้อยครั้ง ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ และพวกเขาได้สงบลงแล้ว และจะไม่ทำให้เซียวจ้านเดือดร้อนอีก ต่อมาบอร์ดความคิดเห็นของแฟชรูม หรือกุ้งอ้วนก็ออกประกาศทันทีว่า โปรดโฟกัสที่ตัวเองเช่นเคย ให้เกียรติทีมงานและนักแสดงร่วมด้วย อันที่จริงแล้วหลายคนบอกว่าบทบาทของลีซินในละครเรื่องนี้ ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก ซึ่งก็ไม่ได้ยากในการถ่ายทำ ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เธอจะทำให้เกิดความล่าช้าของทีมงาน ในฐานะนักแสดงเก่าที่เดบิวต์มาหลายปีแล้ว และมีคุณภาพระดับมืออาชีพ เธอต้องรู้และสามารถไตร่ตรองได้ว่าฉากที่เหลือของเธอมีผลกระทบมากน้อยเพียงใด ต่อทีมงานและคนอื่นๆ สุดท้ายนี้พี่ปานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการถ่ายทำนี้จะเสร็จสิ้นอย่างราบรื่น และทันกำหนด ในฐานะที่เป็นหนึ่งในดาราชั้นนำในวงการบันเทิง ทุกย่างก้าวของเซียวจ้านได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างมากค่ะ และเขามักจะปรากฏอยู่ในรายชื่อการค้นหายอดนิยม เป็นประจำตลอดทุกๆเดือน ต้องมีรายชื่อของเขาอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง และเมื่อเร็วๆนี้เซียวจ้านก็อยู่ในรายชื่อการค้นหาที่มาแรงอีกครั้ง คราวนี้เป็นเพราะละครเรื่องใหม่ของเขา ทะเลในฝันของฉัน ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมมีการค้นหาข้อความเกี่ยวกับภาพปาปารัสซี่ ทะเลในฝันของเซียวจ้านและหลี่ซิน ที่กินอาหารร่วมกัน ปรากฏในรายการค้นหายอดนิยมและพุ่งขึ้นสู่ สาม อันดับแรก เมื่อคลิกเข้าไปปรากฏว่าเป็นภาพจากละคร จากปาปารัสซี่รูปใหม่ล่าสุดในเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน ทะเลในฝัน ในภาพมีนักแสดงหลายคนกำลังนั่งทานอาหารด้วยกัน รวมถึงอุปกรณ์ในการถ่ายทำอีกด้วย เซียวจ้านและหลี่ซินนั่งตรงกลางสวมชุดคู่รักที่ทันสมัยมาก ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังนั่งทานอาหารเย็นด้วยกัน หลายคน มีบรรยากาศเป็นกันเองมาก และมีพนักงานหลายคนที่ถ่ายทำภาพด้วยกล้องที่บริเวณรอบนอก และคุณภาพของภาพก็ไม่ดีมากนัก ซึ่งเป็นการแอบถ่ายที่มีความละเอียดสูง อันที่จริงภาพนี้ได้เปิดตัวโดย Catching Drama in the Web ซึ่งถูกถ่ายจากพื้นที่มุมสูงและเห็นได้ชัดว่าเป็นคนวงใน ว่ากันว่าบล็อกวีสีน้ำเงินอย่างเป็นทางการ ของแพลตฟอร์มเป็นผู้นำในการโพสต์ภาพปาปารัสซี่ และชาวเน็ตกล่าวว่า เป็นการแสดงการถ่ายภาพระดับเพดานจริงๆ อันที่จริงบล็อกของ Catching Drama in the Web เป็นบล็อกอย่างเป็นทางการบนเว็บปอของ Sina Entertainment ที วี Channel ได้โพสต์ในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ในช่วงบ่าย ภาพปาปารัสซี่นี้ได้ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก ในขณะที่เซียวจ้านและหลี่ซินกำลังทานอาหารเย็นร่วมกัน และทำให้เกิดรายการการค้นหายอดนิยมสองรายการในเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าไม่มีทีมงานไหนอยากให้มีภาพปาปารัสซี่หลุดออกไป และการเคลื่อนไหวนี้เป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของทีมงานอย่างมากค่ะ ต่อมาบัญชีทางการตลาดเพื่อความบันเทิงที่เหลือ ก็ทำตามอย่างรวดเร็ว และการแชร์ต่างๆก็ถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน หลังจากมีการค้นหาอย่างร้อนแรงของภาพนี้ปรากฏขึ้น พวกเขาถูกชาวเน็ตจำนวนมากบอยคอต และปฏิกิริยาของแฟนๆที่เห็นภาพนี้ ไม่ใช่เป็นการรอคอย แต่เป็นการคว่ำบาตร แฟนๆหลายคนกล่าวว่า อย่าโพสต์ภาพปาปารัสซี่ ตั้งตารอเสี่ยวชุนเฉิงอาจารย์หนุ่มของปักกิ่ง ไหชื่อโตจะมาจับคนแอบถ่าย ยังมีชาวเน็ตบางคนบอกว่าไม่ต้องแอบดูภาพถ่าย คุณสามารถดูละครของเสี่ยวจ้านใน Tencent Video เรื่อง Riot of Love ได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้กลุ่มปีเตอร์แพนได้มีการตั้งกลุ่มเพื่อสอดส่องดูแลความสงบ และเรียบร้อยให้กับเสี่ยวจ้าน ดังนั้นเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพวกเขาจะรีบรายงานไปยังทีมงานของละครทันที และหลังจากที่ทีมงานของทะเลในฝันได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการ พวกเขาก็ดำเนินการเพื่อขอความร่วมมือให้ลบภาพดังกล่าวออกในทันที ภาพส่วนใหญ่ถูกลบออกไปแล้ว มีเพียงบล็อกวีอย่างเป็นทางการและหลายแพลตฟอร์มเท่านั้น ที่ปฏิเสธที่จะลบ ชาวเน็ตหลายคนบ่นว่า มันช่างแตกต่างมากกับการ support หลังเวที หลังจากนั้นพื้นที่แสดงความคิดเห็นยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน และมีการทะเลาะวิวาทในหมู่แฟนๆ และภาพปาปารัสซี่ดังกล่าวนี้เป็นภาพที่กำลังถ่ายทำที่ปักกิ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวเน็ตหลายคนบอกว่าข่าวนี้ถูกทำมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหลี่ซิน จากเหตุการณ์ที่เธอติดอยู่ในเซี่ยงไฮ้ ชาวเน็ตบางคนคิดว่าหลี่ซินอยู่เบื้องหลัง เพราะเนื่องจากในตอนนี้หลี่ซินติดอยู่ในเซี่ยงไฮ้ และเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเข้าร่วมการถ่ายทำในตอนนี้ เป็นที่สงสัยว่าเพื่อไม่ให้ถูกลบภาพปาปารัสซี่ดังกล่าว เพื่อกำลังค้นหาคนที่ปล่อยภาพนี้ เมื่อพูดถึงละครเรื่องทะเลในฝันของฉัน ละครเรื่องนี้เป็นละครย้อนยุคที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหลี่ซิน ได้บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนหนุ่มสาวในกรุงปักกิ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นเรื่องราวความรักและเรื่องราวระหว่างพวกเขา ละครเรื่องนี้กำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำอย่างเข้มข้น และแม้ว่าละครเรื่องนี้จะยังถ่ายทำไม่เสร็จ แต่ก็ได้เข้าสู่เวทีการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเร็วๆนี้รายการ Spring Promotion Conference หรือโปรโมชั่นฤดูใบไม้ผลิของรายการทีวี ได้รับการกล่าวถึงและได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจำนวนมาก และโปรโมชั่นฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะเดียวกันผลงานละครมีทั้งหมด หกร้อย เรื่อง ก็ได้ปรากฏอยู่ในรายการของโปรโมชั่นฤดูใบไม้ผลิ เพื่อส่งเสริมและเป็นสื่อส่งเสริมการขายใหม่ ซึ่งจะเปิดตัวในวันดังกล่าว ละครและภาพยนตร์ที่ปรากฏนั้น ส่วนใหญ่เป็นละครที่ได้ออกอากาศไปแล้ว และบางเรื่องก็ถ่ายทำเสร็จแล้วและรอการออกอากาศ ในขณะเดียวกันทะเลในฝันของเสี่ยวจ้าน ซึ่งยังถ่ายทำไม่เสร็จ ก็ปรากฏอยู่ในนั้นอีกด้วยในลำดับที่ สามร้อยสี่สิบสอง และสื่อส่งเสริมการขายใหม่จะเปิดตัวในวันดังกล่าว การประชุมส่งเสริมฤดูใบไม้ผลินี้อาจกล่าวได้ว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่มาก ไม่เพียงแต่มีผู้ผลิตภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังมีการจัดแสดงละครมากกว่า หกร้อย เรื่องอีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับละครเรื่องก่อนๆแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความดึงดูดของบทละครสู่คนทั่วไป แม้ว่าบางคนจะชอบละครสั้น แต่บางคนก็ชอบเว็บดราม่า บางคนชอบหนังและบางคนชอบละครทีวี แต่คราวนี้มีละครและภาพยนตร์จำนวนมาก และขอบเขตการเล่นที่เข้าร่วมนั้นใหญ่มากจนไม่สามารถดูได้หมดในครั้งเดียว การรวมละครมากกว่า หกร้อย เรื่องเข้าด้วยกันสำหรับนิทรรศการแบบครบวงจรนั้น ก็เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงสำหรับทุกคน และนี่ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ที่จัดขึ้นภายใต้การแนะนำของสำนักงานเทศบาลกรุงปักกิ่ง การวิทยุและโทรทัศน์ จากมุมมองของผู้ชมส่วนใหญ่ คาดว่าละครที่พวกเขาชื่นชอบบางเรื่อง จะได้รับรางวัลหรือออกอากาศในงานแถลงข่าวฤดูใบไม้ผลินี้ และดาราที่พวกเขาชื่นชอบบางคน จะสามารถเข้าร่วมหรือส่ง วี ซี อาร์ ได้ หรือแม้แต่การดูภาพยนตร์ตัวอย่างใหม่ หรือภาพนิ่งใหม่ และอีกมากมาย ตราบใดที่มีข่าวใหม่ก็ควรค่าแก่การรอคอยเสมอ ตอนนี้เป็นช่วงวิกฤตของการถ่ายทำ เสี่ยวจ้านและทีมงานกำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อถ่ายทำละครเรื่องใหม่ ในฐานะแฟนๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการใช้ชีวิตที่ดี รอคอยอย่างเงียบๆเพื่อติดตามผลงานต่อไปของเสี่ยวจ้าน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ